ครับวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาดูกุ้งนะครับ บ่อพี่บำรุงนะครับเนี่ยเทคนิคในการ อันนี้จะไปปล่อยที่ไหนเอาปล่อยหน้าใบนู่นนี่ครับจะไปปล่อยหน้าใบนู่นนะครับนี่ฮะอ่านี่ครับดูวิธีเขานะฮะนี่ไร้กาดมากนะครับนี่ คือตรงนู้นมันไม่คือรถไปไม่ได้นะ ก็เลยใช้วิธีการลากนะครับ ใช้ท่อ PVC นะครับ นี่ผูกเป็นทุ่นนี่ครับเนี่ยดูดูเทคนิคเขาครับนี่นี่กำลังกำลังต้อนเข้านะครับ มันจะเป็นสี่เหลี่ยมพอดีใช่ไหมเออกำลังเป็นรูปเป็นร่างละเออครับจะล้นคอกไหมเมาส์ถุงมันเยอะมันจะล้นคอกไหม
ไม่ล้นไม่ล้นจ้ะ
พอดี อันนี้มันทุกได้เป็น <laughs> นี่ครับดูนะดูสวยงามเลยครับเนี่ยลากไปนะเพราะตรงนู้นมันไม่มีทางเดินนะครับ ตรงนู้นทางเดินทางทางมันเล็กนะครับรถเข้าไม่ได้นะครับเขาก็จะใช้วิธีการลากแบบนี้นะครับนี่อันนี้ก็อ่าเป็นกุ้งสายพันธุ์กล้ามทองนะครับ ที่ปล่อยแกะเข้าโรงงานนะครับอันนี้ ลากไปแล้วนะครับอ่าเทคนิคง่ายๆนะครับนะอันนี้เวลาปล่อยก็จะมีตรงนั้นท่านผู้ชมจะเห็นนะครับ ว่ามีเกลืออยู่นะครับเนี่ยฮะมีเกลือแล้วก็ในเรือนั้นจะมีแร่ธาตุนะเนี่ยตรงนี้จะมีแร่ธาตุนะครับเตรียมมาคือบ่อพี่บำรุงนี่เขาเตรียมบ่อดีนะครับดูว่าดูสินะครับดูพื้นบ่อเขาเนี่ยเออนี่ครับอันนี้คือพื้นเหมือนพื้นใหม่ พี่บำรุงนี้พื้นพื้นทำใหม่เหรอ
อ๋อดันสองรุ่นเหรอครับ
อ๋อสองรุ่นนี่รุ่นรุ่นที่สองยังไม่ได้ดันใช่ไหม
อ่าอ่าไอ้นี่เพิ่งดันเมื่อ เมื่อสามเดือนที่แล้ว
เมื่อสามเดือนที่แล้วครับ
ครับ
ก็คืออันนี้คือวิทย์แล้วจับแล้วก็ตากบ่อ
ครับตัด
แล้วก็หว่านปูน
แล้วก็หว่านปูน
ได้คาดไหม
อ๋อไอ้ไอ้นี่ขาดครับ
อ๋อใช้คาด
ครับ
อ๋อเขาใช้วิธีใช้รถรถไถนาคาดเอานะครับท่านผู้ชมดูพื้นบ่อนะลักษณะอย่างนี้แล้วอย่างเงี้ยของพี่บำรุงนี่ประมาณกี่รุ่นถึงจะคาด
อ๋อ ก็รุ่นต่อรุ่น
รุ่นต่อรุ่นอ๋อรุ่นคาดรุ่นต่อรุ่นแต่เวลาวิธีตอนทำตะปาดบ่อใหม่
เอ่อ
อ่า แล้วแต่หรือยังไง
แล้วแต่นานไปจะได้ปาดครับ
อ๋อ
เมื่อก่อนนี้มีคันกลางอยู่ตรงนี้
อ๋อ
ผมก็เลยเอาคันกลางออกไป
อ่าเพราะอะไรทำไมทำทำงั้น
อ๋อ ก็ไอ้นี่ครับอ่าอืมผมเลี้ยงแค่บ่อเดียว
อ๋อเลี้ยงบ่อเดียว
เออ ผมเลี้ยงแค่บ่อนี้บ่อเดียว
พี่พี่บำรุงนี่ใช้หว่านอาหารมือหรือใช้เรือครับ
ใช้เรือครับ
อ๋อเรือหว่านอย่างนั้นหว่านหว่านริมริม
ก็ อาเอาเอาหว่านเนี่ย
หว่านหว่าน
หว่านริมๆเนี่ยครับ
หว่านเลาะริมนี่ไปอ่ะคือ
รอบหมดเลย
ก็คือออกไปตรงตรงประมาณนี้
ครับ
ใช่ไหมแล้วก็
ครับๆรอบไปเลย
รอบไปเลย เหตุผลที่ใช้เรือกับหว่านมือมีข้อแตกต่างยังไงบ้างครับพี่
โอ้ ใช้เรือสบายกว่า
มันสบายเรา
มันสบายกับเรา
สบายกับเรา
เราก็นั่งค้ำๆหว่านไปครับ
อ๋อ แล้วอ่ะแล้ว แล้วอ่าสบายสบายกับเราแล้วแล้วกุ้งเป็นไงบ้าง
กุ้งดีครับ โตเสมอกันดี
ตัวเสมอ
ครับ
อ๋อใช่ใช่เลย
กินทั่วถึงกัน
อ๋อ
อา กินทั่วถึง
ใช้เรือพายเอาเนี่ยนะ
อา ใช้ท่อค้ำอะ
ถ่อครับ
ค้ำๆ
ทำมือนึงก็หวานมือนึง
ครับ
อ๋อนี่ครับพี่พี่บำรุงนี่มีเทคนิคครับ
อา
เลี้ยงกุ้งรวยบ้านเนี่ยครับ
แต่ อา ๆ เขาใช้เรือเครื่องกัน
อ๋อ
ก็เขาเลี้ยงกันเยอะ ผมเลี้ยงแค่บ่อเดียว
อ๋อ อ๋อเหรอครับ เออครับ ดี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 นะครับนี่ที่ปล่อยแล้วเนี่ยครับไปปล่อยแล้ว ใช้ใช้เรือหวานนะครับ
ครับ
พายคือตัวกุ้งเสมอกว่า
ครับ ครับอา
ของพี่หวานเฉพาะริมกลางกลางหวานไหม
อ๋อ ม ไม่ได้หว่าน
ไม่ได้หวานหวานเฉพาะริมริมอย่างเดียว
ครับ
ในช่วงแรกนี่ให้กินอาหารเลยป่ะหรือยังไง
อา ๆ ๆ นี่ก็ให้กิน อา ตอนนี้ก็ไอ้นี่เลย หว่านให้ติดถุง แล้วพอนั้นเสร็จ แต่เมื่อเช้าเนี่ย ก่อนที่จะปล่อยกุ้งเนี่ย ก่อนที่จะไปเอาลูกกุ้งเนี่ย หว่านอาหารไปแล้ว
อ๋อ
เออ ให้ตัวแมลงกิน
อ๋อ คือ คือพยายามสร้างอาหารธรรมชาติก่อน
ใช่
อ๋อ ครับมีหลักการง่ายๆนะครับท่านผู้ชมเนี่ยอ่าก็วันนี้พี่บำรุงก็เอากุ้งมาปล่อยนะครับทั้งหมดเลย อ่า ทั้งหมดสี่แสนห้าบ่อหกไร่
ครับ
ครับ เดี๋ยวเราก็จะมาจับเขาเดี๋ยวเรามาดูถ้าว่ามีโอกาสจะมาถ่ายดูว่าสี่แสนห้า
ครับ
จะได้กุ้งประมาณสักกี่ตันนะครับสถิติเคยทำได้เท่าไหร่พี่
ผมเคย เคยทำได้ 2 ตัน 8
สองตันแปดนะฮะนี่ครับท่านพี่บำรุงนะฮะโอเค สุดยอดนะครับ
เออ
โอเค ขอบคุณมากครับพี่บำรุง
ครับ ๆ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ